สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน EP ที่ 205 กันนะคะ วันนี้นะคะมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด 22 รายการค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP พิเศษมาปล่อยแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ รายการละ 300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆย้ำอีกทีนะคะ วันนี้นะคะทุกองค์เลยนะคะ ทุกหมายเลของค์ละ 300 บาทเท่านั้น หากพี่ๆรับคู่นะคะ รับคู่ 2 องค์นะคะ วันนี้น้องปล่อยคู่ให้เลยที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ บูชา 1 องค์องค์ละ 300 บาทส่งฟรีค่ะ บูชา 2 องค์คู่ไหนก็ได้นะคะ พี่ๆจับคู่มาได้เลยนะคะ บูชา 2 องค์คู่ 500 บาทส่งฟรีเลยนะคะพี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทัน ท่านใดสนใจหมายเลขไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พี่มาเริ่มกันที่หมายเลข1เลยนะคะ วันนี้ไปไวนะคะพี่ตามกันให้ทันนะคะ ไม่รอช้านะคะ EP นี้ EP พิเศษนะคะ หมายเลข1วันนี้ค่ะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นพระกิ่งปริสุทโธนะคะ รุ่นทิ้งทวนค่ะ ของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเป็นปี 36 นะคะพี่ๆพระกิ่งของหลวงปู่คูณท่านนะคะ ฐานสูงนะคะ ฐานดอกบัวค่ะพี่ๆนี่ค่ะลายเส้นสละสลวยงดงามมากๆเลยนะคะ พิมพ์หน้าตาท่านชัดนะคะนี่ค่ะ พระพักตร์ท่านยิ้มแย้มนะคะ คิ้วนะคะพี่ๆโค้งรับกับใบหน้าเลยนะคะ เสียนแหลมๆค่ะ เป็นพระกิ่งทิ้งทวนนะคะ ของหลวงพ่อคูณค่ะ นี่ค่ะใต้ฐานนะคะก็จะเป็นโค้ดทองแดงนะคะพี่ๆเป็นโค้ดทองแดงนะคะ ข้างหลังก็อักขระไว้ว่าพระกิ่งนะคะ พระกิ่งปริสุทโธรุ่นทิ้งทวนรายการนี้ท่านใดสนใจแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ให้ทันกันนะคะพี่ๆมากันต่อที่หมายเลข2ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อไปค่ะ วัดกำแพงบางขุนเทียนกทมรุ่น1นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนั่นเองค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระ หลวงพ่อไปนะคะ เป็นองค์หล่อโบราณนะคะ สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ ได้รับของดีแน่นอนค่ะพี่ของดีแท้ๆเดิมๆนะคะ เพราะว่าได้พร้อมกล่องไปเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นองค์หล่อโบราณของหลวงพ่อไปนะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะมากันที่รายการที่3ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ รุ่นมหาเมตตาบารมีนะคะ สุสานไตรรักจังหวัดลำปางค่ะ เป็นปี 365 รอบพรรษานะคะพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมรายการนี้นะคะ พร้อมหูห่วงเลยนะคะพี่ๆ ปิดให้ทันกันนะคะ กล้องเบอร์เดี๋ยวหนูขออนุญาตปรับให้กับพี่ๆสักครู่นะคะ นี่ค่ะเมตตาบารมีสุสานใต้รักลำปางปี36ค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มากันต่อที่หมายเลข4ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตามหาอุตตโมนะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองปี18นะคะพี่ เป็นปิดตายันยุ่งปิดตามหาอุดของหลวงปู่ทิมนะคะ ท่านใดสายหลวงปู่ทิมลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ พี่ได้พร้อมกล่องไปเลยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังเป็นหลังยันยุ่งนะคะ องค์งามจริงๆค่ะพี่ๆมากันต่อค่ะที่หมายเลข5ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นของหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะ เป็นพระรูปหล่อรุ่นแรกนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆนี่ค่ะยัน5นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้หน้าตาท่านชัดนะคะพี่ๆใต้ฐานค่ะฝั่งพระนาคปก1องค์นะคะ เป็นพระนาคปกค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ ต่อที่หมายเลข6ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาผงพายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆปิดตาหลวงปู่ทิมรายการนี้นะคะ วันนี้ไปไวนะคะพี่ๆเอาให้ทานกันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดค่ะ มากันต่อเลยที่หมายเลข7ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระราชสังวรพิมลนะคะ หลวงปู่โตะค่ะพี่ๆเป็นพระศรีวลีหลวงปู่โตะนะคะ องค์นี้ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อหามวลสารดีเลยนะคะพี่ๆคราบไข่นะคะ เป็นพระศรีวลีหลวงปู่โตะค่ะ องค์นี้นะคะ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะค่ะ ของหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ มากันต่อเลยที่หมายเลข8ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระพุทโธน้อยนะคะ คุณแม่ชีบุญเรือนค่ะ วัดอาวุธวิกศิตารามนะคะ กรุงเทพค่ะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะคะ คุณแม่ชีบุญเรือนนะคะ ท่านใดวันนี้ตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะพี่ๆหากดูแล้วชอบสนใจนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ มีเพียงอย่างหลังหนึ่งองค์เท่านั้นปิดแล้วปิดเลยนะคะพี่หากันยากนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นถุงเงินถุงทองนะคะ คุณแม่ชีบุญเรือนท่านเด่นเรื่องค้าขายค่ะ มากันต่อเลยนะคะที่หมายเลข9ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จ เป็นพิมพ์สังกระจายนะคะท่านวังหน้านะคะสังกระจายวังหน้าเนื้อเปียกทองทั้งองค์ค่ะพี่ๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ พระพิมพ์สังกระจายค่ะงดงามมากๆเลยนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองค่ะ นะคะสวยมากๆเลยนะคะย้ำอีกทีนะคะพี่บูชา1องค์นะคะองค์ละ300 บาทเท่านั้นค่ะทุกหมายเลขทุกรายการหากพี่ๆรับคู่นะคะคู่2องค์คู่ละ500 บาทส่งฟรีเท่านั้นเลยนะคะพามากันที่รายการที่10ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะคะปี15ค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ๆเนื้อตะกั่วนะคะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆมีโค้ดด้วยนะคะ ท่านใดสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะพี่ๆจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะเบอร์โทรหนูขึ้นไว้ให้ด้านบนค่ะมากันต่อที่หมายเลข11ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะของหลวงพ่อคล้ายค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะพี่หลวงพ่อคล้ายนะคะ นี่ค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดเลยนะคะ ให้พี่ๆชมกันชัดๆค่ะ หลวงพ่อท่านคล้ายนะคะหน้าตาใบหน้าท่านชัดนะคะพี่องค์งามจริงๆเลยนะคะ วัดสารขันนะคะพี่วัดสารขันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่13ค่ะ12นะคะพี่ขออภัยด้วยนะคะรายการนี้เป็นพระเนื้อตะกั่วนะคะพิมพ์เสียนโตหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองปี16นั่นเองค่ะพี่ๆเป็นเนื้อตะกั่วนะคะค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะองค์นี้ค่ะเป็นเสียนโตหลวงปู่ทิมนะคะ องค์สวยๆเลยนะคะพี่พิมพ์ท่านชัดนะคะ นี่ค่ะด้านหลังก็จะเป็นยันเป็นโค้ดของหลวงปู่ทิมนะคะวันนี้ไม่รอช้านะคะพี่ๆท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ มากันต่อที่หมายเลข13ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเหนือพรหมนะคะหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยวัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะพี่ๆนะคะเป็นพระพรหมนะคะ พระพรหมสี่หน้านะคะพี่ๆพระพรหมนะคะของหลวงปู่ดู่ค่ะเป็นพระเนื้อผงค่ะ ด้านหลังนะคะ หากดูแล้วศรัทธาองค์ไหนนะคะพี่โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลขที่14ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญยืนหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยนะคะวัดสแกค่ะพี่ๆจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะปี26ค่ะ เป็นเหรียญยืนท่านนะคะ เหรียญเป็นเหรียญเนื้อกระไหล่ทองค่ะพี่ๆ ด้านหลังยันอักขระท่านชัดนะคะหลวงปู่ดูค่ะ มากันต่อเลยนะคะที่หมายเลข15ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จหลวงปู่โตะนะคะแผ่เมตตาปลุกเสก5ไตรมาส2518ถึง2522นะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จพระราชสังวรพิมลนะคะสมเด็จขาโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะนั่นเองค่ะพี่เนื้อผงนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะคะไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักแน่ๆนอนค่ะพี่ เป็นองค์เก่าองค์งามเลยนะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะให้ดูด้านหลังกันนะคะ เป็นพระเนื้อผงขาวค่ะของหลวงปู่โตะนะคะรายการนี้ค่ะพี่ๆมากันต่อนะคะที่หมายเลข16ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพระราชสังวรพิมลเป็นปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกนะคะพี่ๆ นิ้วมือท่านชัดนะคะจัมโบ้รุ่นแรกค่ะใต้ฐานฝังตะกรุดนะคะ จัมโบ้รุ่นแรกนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีหลังยันตรีค่ะ มากันต่อนะคะที่หมายเลข17ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระราชสังวรพิมลหลวงปู่โตนะคะวัดประดู่ฉิมพีกทมค่ะพี่เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะพี่ๆจะได้รับองค์พระพร้อมรูปภาพเก่าของหลวงปู่โตเลยนะคะ นี่ค่ะพี่ๆดูนะคะเส้นผงเกศานะคะท่านใดตาไวตาถึงวันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะพี่ๆ องค์สวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะวันนี้ไม่รอช้าเอาให้ทันนะคะพี่ๆนี่ค่ะด้านหลังก็เป็นหลังยันตรีนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข18ค่ะองค์นี้นะคะเป็นพระราชสังวรพิมลหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ องค์นี้เป็นพระสมเด็จใบโพ9ใบท่านชัดมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะฐานท่านสูงองค์งามมากๆเลยค่ะด้านในก็จะมีรูปภาพเก่าของหลวงปู่โตนะคะคุณท่าน หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลขที่19ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะสุขาภิกขุนะคะพี่ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามเพชรบุรีนะคะ เป็นเหรียญเนื้อกระไหร่เงินค่ะเหรียญรวงข้าวนะคะเหรียญเนื้อกระไหร่เงินนะคะ เหรียญพ่อฉุยมาพร้อมหูห่วงเลยนะคะหน้าตาเหรียญท่านชัดค่ะลายเส้นคมงดงามเลยนะคะพี่ได้รับเหรียญพร้อมกล่องไปเลยนะคะ ด้านหลังยันอักขระท่านชัดค่ะ วันนี้อาจจะไปไวนะคะพี่ๆให้ทันกันวันนี้มาปล่อยแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้ตรงนี้น้องยินดีมากๆค่ะพี่ๆมากันต่อค่ะที่หมายเลข20ค่ะองค์นี้นะคะเป็นคุณแม่บุญเรือนนะคะโต้งบุญเติมชุดกรรมการนะคะพี่ๆนี่ค่ะพี่ๆจะได้รับนะคะเป็นล็อกเก็ตของคุณแม่บุญเรือนนะคะแล้วก็เป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนโต้งบุญเติมค่ะ ขออภัยด้วยนะคะมือไปชนกล้องนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะก็จะเป็นพิกุลเงินพิกุลทองนะคะ ของคุณแม่ชีบุญเรือนค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่21ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสก3ไตรมาสค่ะพี่ๆเป็นพระผงองค์สามเหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะเนื้อผงองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% เลยนะคะพี่อยู่ใน กล่องเดิมๆเลยนะคะเก็บได้เก็บนะคะ หารับชมกันยากนะคะพี่ด้านหลังก็เป็นหลังยันตรีค่ะ ท่านใดสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข22ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะปิดท้ายด้วยแหวนนะคะพี่ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะแหวนวงนี้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูหัวแหวนกันนะคะพี่ตัว แหวนนะคะเป็นทองเหลืองนะคะ นี่ค่ะหัวแหวนนะคะก็จะเป็นรูปนะคะเป็นรูปของหลวงปู่โตครึ่งองค์นะคะพี่ๆด้านข้างนะคะก็อักขระไว้ว่าหลวงปู่โตนะคะ นี่ค่ะด้านในวงแหวนก็ต่อโค้ดค่ะ วัดประดู่ชิมพีนะคะหนูขออนุญาต สวมใส่ให้กับพี่ๆได้ชมกันนะคะนี่ค่ะหากพี่ๆท่านใดนะคะนี่ค่ะสามารถเลือกสวมได้เลยนะคะหรือจะเป็นนิ้วก้อยก็ได้นะคะพี่ๆแหวนหลวงปู่โตนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้แจ้งติดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะย้ำอีกทีเฉพาะวันนี้ EP นี้เท่านั้นนะคะพี่บูชา1องค์องค์ละ300บาทเท่านั้นค่ะมีราคาเดียวนะคะองค์ละ300บาทพิเศษนะคะหากพี่ๆรับคู่นะคะ บูชาคู่2องค์นะคะพี่รับคู่ไปเลย500บาทพร้อมส่งค่ะ500บาทส่งฟรีนะคะได้คู่ได้2องค์เลยนะคะพี่หากท่านใดไม่เข้าใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีครบ ทุกบ้านเลยนะคะท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ